สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องอิชิตันบ้านทุ่งครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษคลิปด่วนนะครับ ในการติดภารกิจนะครับ ติดตามหาน้องเฉาก๊วย อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ อาจจะจบสิ้นภารกิจ ลมแรงมากเลยครับ อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ พอจะถ่ายตอนไหนก็ลมมาตอนนั้นเลย น่าจับยัดใส่กระสอบไปทิ้งนะครับ ลมพวกนี้เนี่ย ก็เป็นรถคนขายน้ำนะครับ คนส่งน้ำคือเขามีความสนิทสนมกันนะครับ เวลามาส่งน้ำน้องเฉาก๊วยก็จะมากระโดดเลียแข้งเลียขาเขาอยู่นั่นแหละครับ เขาบอกว่าเจออยู่ที่บ้านเนินถาวรครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมนะครับ ประมาณ 15-16 กิโลนะครับ เราก็จะนี่แหละครับ ไปกับรถคันนี้เลยนะครับ ที่เคยเอาน้องเขาไปปล่อยนะ ก็จะเอารถคันนี้ไปรับครับ ไปเช่าเหมาเพื่อนมา3 ล้านครับเนี่ย คิดว่าคลิปนี้น่าจะจบสิ้นนะครับ เพราะหมู่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ถามใครๆก็น่าจะเห็นนะครับ อยู่กลุ่มโรงเรียนอยู่คุ้มโรงเรียนเขาว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวติดตามภารกิจผมไปแล้วครับ เพิ่งออกกะมา7 โมงครับนอนได้ชั่วโมงกว่าๆเอง ตายังบวมเลยครับเนี่ย แต่ได้ข่าวดีก็เลยต้องออกตามหากัน นะครับกลัวเขาจะไปที่อื่น ยังไงยังไงก็ดูให้จบนะครับ ตามลุ้นไปกับผมทีละช็อตทีละช็อต ไปครับ Let's go เดินทาง ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเนินถาวรแล้วนะครับ อยู่ส่วนของท้ายบ้าน ติดเขาเรียกว่าคลองนะครับนะ เมื่อกี้ก็เห็นคนหาปลากันอยู่ จริงๆแล้วผมคิดว่าหมู่บ้านนี้จะไม่ใหญ่โตขนาดนี้นะครับ คิดว่าจะหาง่ายๆ แต่นี่เป็นเรื่องยากแล้วครับเพราะบ้านกระจัดกระจายข้างนอกก็มี เพราะว่าน้องเขาก็ไม่น่าจะเข้าไปใกล้ ในตัวหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหมาเยอะ ผมก็ต้องจำเป็นต้องหาผู้ช่วยแล้วครับตอนนี้ ผมว่าจะลองเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านให้เขาประกาศ ถ้าใครเจอโทรบอกได้ จะ ให้รางวัล500 บาทนะครับเหมือนเดิม เพราะถ้าให้ผมตามหาอย่างนี้คงทั้งวันนะครับ เขาก็คงวิ่งไปเรื่อย เพราะว่าหมาแถวนี้เยอะ เดี๋ยวผมต้องไปถามชาวบ้านนะครับว่า บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหน เจอกล้วยไหม ออกไม่เจอครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาบอกว่าผู้ใหญ่นอง จะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยประกาศให้หน่อย ใครเจอก็ ให้โทรหาผู้ใหญ่หรือขี่รถมาบอกผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะ ถ้าเรา พาเจ้าเฉาก๊วยขึ้นรถกลับได้ก็ ใครเจอก็ให้รางวัลคนนั้นไป ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านเนินถาวร คนขับรถน้ำเขาบอกว่าเจออยู่นี่แหละกลุ่ม โรงเรียนนี่แหละครับฝั่งนี้ แต่เขาก็ไม่น่าจะอยู่นิ่งแหละ เพราะหมาแถวนี้ก็เยอะ อาจจะ ไล่เตลิดเปิดเปิงออกไปด้านนอกบ้าง ครับจากที่สอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ ก็บอกว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านก็จะอยู่ ตรงข้ามกับร้านขายส้มตำนะครับ ซึ่งในซอยนั้นในจุดนั้นเขาเรียกว่าบ้าน เนินละครหรือเปล่านี่แหละครับ ต้องเข้าไปในซอยอีก เดี๋ยวเราจะ ขับรถเข้าไปในซอยนะครับ เพื่อจะถามหาบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อที่จะให้เขาประกาศนะครับ ให้ลูกบ้าน เผื่อลูกบ้านจะได้รับรางวัลบ้างนะครับ ถ้าเจอ ผมก็อยากเจอเร็วๆเหมือนกันครับ ผมตามหา2 อาทิตย์แล้ว
เนี่ย
ตามเขา โอ
จะไปใส่มาอ๋อจะไปหาผู้ใหญ่บ้านถามหาตัวนี้
้ แล้วจะให้เขาประกาศ รถน้ำเขาบอกว่าเตลมันวิ่งตามรถอยู่
เออเออ
ผมก็เลยลุกขึ้นมากำลังนอนอยู่
อ๋อแม่มันดีใจ
โอ้มาลูก
มันโดนเขากัด
ฝันเห็นมันเป็นแผลเต็มตัวเลย
โดน
ลูกหอยเละหอยเละมา
โอ้ดีใจ
เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเฉาก๊วยนี่เฉาก๊วยอยู่นี่ <laughs> มา
ที่เขากล้วยเตี่ย
เจอเฉาก๊วย
โอ้อันนั้นเออจะดำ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 อยู่มันกับว่าเหอไห้
มาเฉาก๊วยมา โอ้ดีใจลูก
โอ้เฉากล้วย
มากล้วยมา
โอ้มันจำเสียงเจ้าได้ที่แรกมันนอนที่บ้านตะโคมมันน่ะ
มา ถ่ายทำยูทูบอยู่ ทำถ่ายคลิปแล้ว พระเขาก็ถามหาอยู่ มากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านมาเที่ยวหลายมือแล้ว
2 อาทิตย์แล้ว
โอ้เป็น2 อาทิตย์ที่เรียน มันมาอยู่นี่เป็นอาทิตย์แต่ว่าอีกอาทิตย์หนึงมันอยู่ทางคุณเด้อทางวัดทางคุณน่ะเขาเห็นมันอยู่ทางวัดนั่นแหละวัดน้องโดกน่ะ นี่มันเขาหมู่บ้านมันมาอยู่นี่ไม่ใช่ด้วยนี่
คน ขายน้ำอ่ะรถน้ำอ่ะ
เออรถน้ำอัน
มันจะสนิทกันรถน้ำมาวิ่งตามเลยเขาบอก
กับรถส้นน้ำแข็ง เอาเหรอ อ๋อ แต่ว่ามันจำได้
กลับบ้านนะ
บ้านเจ้าอยู่ตรงไหนบ้านนาจ้ะ
โอ้ยกับเผือกกับน้อยนะครับ
โอ้ยทางพุ่นน่ะ ป้า เอาจะมาอย่างมันคือมานำ
ผมเอามาปล่อยนู่นทับแจงนู่น
ก้อย ก้อย
โอ้
มันกินไก่เขาเลยเนี่ย
โอ้
พี่สาวผมจะเอาไปเลี้ยง
โอเคโอ้เจ้า
ผมเลยมาตามหามัน
โอ้ ป้าจะมันจะมาทางนี้เลยวะเนาะ
วิ่งลัดเขาลัดอะไรมาตรงนี้มั้ง
พอดีเพิ่นว่าจะมาหาน้องน้องลบเฟซให้
เจอแล้วครับท่านผู้ชมน้องเฉาก๊วยนี่ของจริงครับนี่ของจริงเลยเนี่ย เราใช่เฉาก๊วยไหมอ่ะ บอกกันซิเนี่ย คนเขารอลุ้นกันเต็มเลยว่าต้องหาให้เจอนะให้เจอนะ
น้องว่ามาเดี๋ยวหน้าลงเฟซให้ถ้าคนบันโคงมาเขาเห็น
นี่เจอแล้วครับเจอแล้วนี่ตัวจริงครับเสียงจริง กำลังจะไปบ้านผู้ใหญ่กำลังจะให้ผู้ใหญ่ประกาศ
โอ้ ยที่หอดจัง
กำลังจะสตาร์ทรถ ก็จำเสียงรถคันนี้ได้ด้วยนะ
เอาเหรอจำเสียงได้
แต่ก่อน
จำ
ไหนเมื่อกี้นี่นอนในร้านตัดผมเมื่อกี้น่ะอยู่ไหนหรอมา
แล้วก็จำเสียงคนได้ด้วย
เรียนนอนในร้านตัดผม โอ้
นี่ก็มาอยู่ร้านส้มตำนี่แหละนะ
ยเนาะ เออร้านส้มตำนี่ล่ะ
นี่มาอยู่กับน้องคนสวยเนี่ย
เออ
เฉาก๊วยขอบคุณเขายัง ขอบคุณยัง โอ้
กินอยู่หลักเขา
ผอมลงเยอะเลยนะ
เก่ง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 
ผอมลงเยอะเลย นี่เฉาก๊วยจริงต้องเป็น
ไม่มันสิมาพร้อมยังนะมัน
ขาวๆเนี่ย
เออซื้อมันก็บ่หัน
เขา
เฉาก๊วย เนี่ยโอ้เฉาก๊วยตื่นตันกินไม่ลงเลยครับ
ขนมน้ำนองมันก็กิน
เอากินลูกกินเนาะ
ขนมน้ำบอกวินน่ะมันก็กิน
เอากินนะกินซะ มีห่อข้าวมาให้ด้วย
แต่ขนมให้กิน
เบิ้งเมื่อวานนี่ยายเปิดประตูไว้ ยายก็ว่า
นอนในเฮียนบ่น่ะ
สินอนอยู่ในบ้านพุ่นน่ะ เออตอนนี้
มันชอบนอนในบ้านมันจะ
นั่นละ
โอ้
พยายามจะเข้าไปมันเย็น
มันกระเบี้ยงนะมันเย็น
เจ้าของมันต้อง เลี้ยงแบบนี้เด้อว่าแม่นอีหลี
น้องมันก็มันกันอยู่นู่นน่ะต้องไล่ออกเลย
อันสงสัยเขาสิเลี้ยงอันเขาสิเลี้ยงดีได้เพราะว่ามันมักนอนหลับกระเบี้ยงนอนใส่ผ้าต้มแหม
ร้านตัดผมกับประจำอะ
พวกเขาไปนอนอยู่คนเขาว่ามันผ่าขี้ริ้ว
เนี่ยนอน
เขาบ้านผ่าขี้ริ้วเอาผมก็จังเมียนเงี้ยนกูอยู่ผ่าขี้ริ้วคือไปอยู่พุ่นเดี๋ยวพวกเราว่าหมามันนอนกลางอยู่สินะ
มันเย็น
คนในหมู่บ้านนี่เงียบเลยมันไม่อยู่ตัวเดียวเงียบเลย
มันนอนอยู่ในบ้านแล้ว
มันจะเก็บกวาดในหมู่บ้านหมดเอามาให้ผมหมดเลยผมเผาเป็นคนเผา
เราเป็นคนที่เก็บขยะเหรอ
ใช่ ไปกลับบ้านเราเฉาก๊วยกลับบ้านแล้วนะ
มาเลยได้นะกว้
เฉาก๊วยกลับบ้านแล้วอยู่ที่นี่ครับเป็นมิตรหมดทุกบ้านเลย นี่ไปแล้วก็เอามันนอนนอนนั่งนอนตักนอนอะไรมันกลัวตกร่องมันตก นั่งลงคนนั่งลง กลัวจะเอาไปปล่อยอีกแล้วมั้งเนี่ย นะเขาไม่ได้ปล่อยเขาพากลับบ้านนะไปหาน้องแต้มเนาะน้องแต้มไป ไป ไว้มากินน้ำเนี่ย นี่น้ำนี่ ไม่ได้มาปล่อยหรอก พากลับบ้านพากินน้ำก่อนกินน้ำแป๊บ ปากเขาจะเป็นแผลนะครับไม่รู้โดนอะไรกัด ไหนลูก เป็นไร ไม่หนีหรอกไม่หนีไม่หนีไม่พาหนีแล้ว ไม่ได้มาปล่อยไปด้วยกันนี่แหละ กินน้ำแล้ว ไปไหน มานี่ เว้ย มานี่มานี่มากลับบ้านไปไป กลับบ้าน ไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนกันอีกแล้ว ก็จะลบลาฆ่าฟันกับใครก็ฆ่าแล้วไม่พาหนีแล้ว เดี๋ยวไปอยู่สระบุรีนะ ไป ไปเลยกลับบ้านไป เร็วมา มาเร็ว ไป มา ไปไปกลับบ้านไป โอ้อะไรเนี่ย มา ไป ไปลูก สิ้นสุดการตามหานะครับสิ้นสุดการรอคอย นี่น้องเฉาก๊วยก็จะกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับติดตามข่าวคราวของน้องเฉาก๊วย ติดตามกันมาถึง2 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็จะพาน้องกลับบ้านแล้ว นะครับ มาสัมภาษณ์นะครับดีใจไหมดีใจไหม ไหนดูร่องรอยที่เป็นอะไรมั่งดูดิ นี่ปากเป็นแผลนะครับ โดนอะไรกัดไม่รู้นะ กลับบ้านนะลูก ผอมลงเยอะเลยครับเนี่ย ผอมลงเยอะเลย มาฟังเรื่องราวดีๆ ที่มีให้ชมมากมาย เรื่องสาระทั่วไป กับข่าวสารที่ดีมาบอก หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า กดเข้ามาที่ช่องนี้ อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้ จะมอบสิ่งที่ดีให้คุณ อิชิตันบ้านทุ่ง สัมภาษณ์หน่อยดิ ไปเป็นทหารนะติดทหาร นะ ไปรับใช้ชาติมา2 อาทิตย์อะ เป็นไงมั่ง นิสัยดีขึ้นยังดูร่องรอยมีแผลอะไรมั่ง นะ เป็นไงมั่ง สัมภาษณ์หน่อย มีความรู้สึกไงครับ คุณมีความรู้สึกไงมั่งครับ ที่ได้ไปเป็นทหารรับใช้ชาติ นะ โอ้โหนี่คือร่องรอยสะเก็ดระเบิดนะครับ เป็นหน่วยจู่โจมพิเศษ พลล่ม ป่ามะเขือ หมาเก้าชีวิตครับท่านผู้ชม มาถึงบ้านปุ๊บวิ่งว่อนไปหมดเลย ไงกล้วย กล้วย กล้วย คุยกันก่อนเจ้ได้เราไม่ทะเลาะกันนานแล้วนะ เราไม่ได้ทะเลาะกันนานเลยนะ แต่ดูลิ้นยังดี ฟันแปรงบ้างไหมเนี่ย ฮะ2 อาทิตย์นี่แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย โอ้ หน้าเหี่ยว หิวมากครับจนกระทั่งจะกินแมงวันแล้วครับ ก็หิวมากโอ้โหนะครับ อาศัยตอนอยู่ป่านี้อาศัยกินแมลงวันครับจนชิน จ้องแมงวันจะกินแมงวันแล้วครับ นี่ก็จะเป็นน้องชาย ถ้าดื้อก็จะต้องไปเป็นทหารเหมือนกัน ก็จะรอนะครับ จังหวะดีโอกาสดีก็ จะเอาไปส่งที่จังหวัดสระบุรี นะครับ เพราะมีคนอุปการะเลี้ยงดูไม่เช่นนั้นผมไม่ตามนะครับ ที่ผมตามหาก็เพราะว่า จะมีคนเอาไปอุปการะเลี้ยงดูนะครับ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาให้กัดกัน แต้มยาลูก ทำกล้วย กล้วยก็กลับมาแล้วเนี่ย กล้วยดีใจไหม กล้วยดีใจไหม ดีใจไหม บอกท่านผู้ชมดิ บอกขอบคุณดิขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจตามหาผม บอกดิ กลับมาแล้วนี่ตัวเป็นๆตัวจริงๆ มาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บนี่ขอบคุณ FC ด้วย มาขอบคุณแทนพี่ชายด้วยมา ก็จะเป็นน้องชายน้องแต้ม ถ้าดื้อก็จะไปเป็นทหาร โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา พี่เขากลับมาดีใจด้วยไม่ใช่จะ ทีแรกตัวเองก็เหงา พี่เขาไม่อยู่ก็เหงา พี่เขากลับมาก็จะมากวนเขา ตัวเล็กอยู่เนี่ย ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ ผมมีเวลาผมก็ไปอย่างนี้แหละ นี่ยิ่งมีเบาะแสดีๆอย่างนี้ผมก็ต้องรีบนะครับ นอนเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง เขาบอกว่าเจอผมก็ไปเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ เป็นสำหรับอย่าบังที่ สำหรับ คนที่รักสัตว์รัก น้องหมานะครับ ก็จะเข้าใจนะครับ ผมไม่ว่าที่ใครจะโกรธจะเคืองผมว่าผม คือมันไม่มีเวลาก็คือไม่มีเวลานะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ตามหรอกถ้าไม่มีคนที่จะเอาไปอุปการะเลี้ยงดูนะครับ นี่จะเป็นพี่สาวนะครับ ก็จะเอาไปเลี้ยงที่ สระบุรี ก็ให้จับไว้ก่อนถ้ามีเวลาว่างจะมาเอา อะไรเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
Game over.